โอ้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  โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้มปลาไหลครับร้อนๆเลยครับ นะ วันนี้กินข้าวใช้ช้อน แค่น้ำก็ แค่ซดน้ำก็สุดยอดแล้วครับ เนื้อปลาไหลครับ ปลาไหลเปื่อยมากเลยครับ ส้มผักจิก นะครับ ส้มผักจิก แล้วก็ตักเนื้อปลาไหลใส่ นี่ เนื้อปลาไหล ร้อนๆเลยครับ วันนี้ใช้มือข้างขวานะ ใช้ช้อน ถ้าใช้ช้อนจะใช้มือข้างขวา แต่ถ้า ใช้มือเปล่าจะใช้มือข้างซ้าย แต่ถนัดไม่เหมือนกัน ร้อนๆลวกปากแล้วเนี่ย ตัดฉากไปเอาไอ้นี่ พริกผงนะ พริกผงมาโรยเพราะว่า จางๆอยู่หน่อยๆนึง ค่อยกินต่อ นี่ครับ ยุงตัวใหญ่มาก นี่มันต้องอย่างนี้ ลุงโอ๊กก็ลืมอันนี้เครื่องในนะ นี่ที่ลุงโอ๊กไม่ทิ้งเพราะว่าลุงโอ๊กก็จะกินเครื่องใน นี่ครับ ที่ลุงโอ๊กไม่ผ่านะครับ นี่ครับเครื่องในเขาครับ เดี๋ยวใจเย็น นะครับ เป็นเครื่องในนะครับ เครื่องในปลาไหล นี่ต้มผักจิก ก็กินไม่หมด ลุงโอ๊กก็ เก็บไว้กินอีกมื้อหนึ่งได้ เป็นความถนัดนะ ถ้า บางคนนะถ้ากินแกงกินกับเป็นแกงอ่ะ เป็นต้มแบบเนี้ย จะชอบถือจานแบบเนี้ยจานข้าวนะ เกือบสำลัก นี่ ปลาไหลมีกระดูก ก้าง ลุงโอ๊กเคี้ยวหมดนะ ยุง เคี้ยวหมดเลย ปลาไหลนี่ปลาไหลไม่แก่นะกระดูกยังอ่อนอยู่ เคี้ยวได้หมดเลยอันนี้ ผักไอ้ ขะแยง ผักขะแยง ปลาไหลนี่ไม่ได้เหนียวเลยนะ เปื่อยหมด แต่ถ้าเปื่อยมากก็ไม่อร่อย เราก็ตักผักกินแบบเนี้ย เวลาทำเราไม่ต้องคนให้เขา นั่นให้เขาแตกเราให้เขาอยู่ส่วนแยกส่วนของเขาต่างหากผักอยู่ต่างหาก ปลาไหลอยู่ต่างหากเวลากินก็เอามากินรวมแบบเนี้ย นี่ลุงโอ๊กกินหมดไปแค่ครึ่งเดียวนั่นน่ะ อีกครึ่งนึงก็เอาไว้กินอีกมื้อนึงนะ นานๆจะกินทีครับ นานๆเราจะกินทีเราไม่ได้กินทุกวันจะแพง ถึงจะแพงเดี๋ยวเราก็ไม่ได้กินทุกวัน ตัวนี้ก็100ครับ100ลุงโอ๊กก็กินใน2คาบ ไม่ได้กินหมดทีเดียว เนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย สัญญาณเตือนบอกว่าอิ่มแล้ว เมนูข้าวหมดจาน ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ บ๊ายบายปูนปูน สวัสดีครับ